สวัสดีจ้า ท่ามกลางบรรยากาศหนาวหนาวเย็นเย็นเสลอเสลออกมานี่ มากดดัง โกดังเก็บศพพี่น้อง ไหนๆก็สิมาสายสุขภาพแล้วคิดได้ว่า ลูกอะซื้อเครื่องให้แม่อยู่นะ เครื่องปั่นน้ำผลไม้มือถือนี่ มันจะอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอค้นโกดังแป๊บหนึ่งนะคะ เครื่องปั่นผลไม้มือถือเนี่ย คิดว่าได้มาอยู่เครื่องหนึ่งมันอยู่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน อันเราะอันเรอะถามหาหยังได้หมด อันนี้ขี้ยาสูบพ่อใหญ่เอานี้ นี่เครื่องปั่นผลไม้มือถือลูกข่อยซื้อให้อยู่นี่นา ข่อยยังมีอีกเยอะนะของเล่นข่อยเนี่ย คุณ บอกแล้วโกดังเก็บศพยายน้อยเนี่ยสมบัติเพียบ นึกหาอะไรก็ได้หมดเลยนะอันเลาะคือกำลังสิซื้อเครื่องปั่นน้ำผลไม้ ก็เลยมาคิดพ้อว่าอ้าว อี บี บี มันเคยซื้อให้อยู่นะ ถามหาหยังได้หมด <laughs> พันละ พอได้กินน้ำปั่น เขาเอิ้นหยังแล้วว่าเขาอาเอิ้นบ่ถือน้ำคั้นบ่ แอปเปิลคั้นใส่กับผักกัน ขึ้นฉ่ายแล้วก็อีหยังอีกแน่ แม่น้อยสั่งมากินไปซื้ออยู่ในห้างเขาเจ้าคั้นสดๆ พอได้กินแล้วเอ้า แซ่บเว้ย กำลังมาค้นหาในอินเทอร์เน็ต ว่าสิไปซื้อ คิดได้ อ้าวเฮ้ย มันคือเครื่อง อี บี บี มันซื้อให้อยู่ตัวว่าซั่นก็เลยเบิ่ง ตั้งแต่ซื้อมาบ่ทันได้เปิดกล่องบ่ทันได้สัมผัสบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย เย็นจ่อยๆเลยนี่ ชาร์จแบต ก็สิลองตัวบาดนี้ผลไม้ก็ซื้อมาอยู่ โอ้ ปั่นแบบกินได้ปั่นเสร็จแล้วเฮากะ นี่ค่ะมันสิเป็นตัวกรองอยู่ฝามันค่ะ เวลาเฮากินมันเฮาปั่นแล้วเฮาก็ยกกินได้เลยเพราะว่า มีตัวกรองเห็นไหม ปั่นแล้วยกกินได้เลย เมียตัวเมียเพิ่นว่า <laughs> มีตัวกรองโอ๊ยเมียพ่อเมียแม่ พ่อยังก็บ่ถือพี่น้องเอ้ยสำยึซ้ำยาก เบิ่งกันนะมันสิใส่ได้บ่มันต้องชาร์จก่อนตัว ชาร์จจั่งใดล่ะท้าว ตายแล้วว่ามีลูกสิได้บ่โทรถามมันอีกบ่มันสิบ่ได้หายหัวอีกบ่พี่น้อง ชาร์จไสล่ะบุย แม่มึงแฮ่งปรึก อ๋อ อืมเนาะ บ่เป็นเรื่องเป็นราว <laughs> ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะอีแม่เนี่ย นี่เหรอ ไหนลองสิลูก คันมันดีต่อร่างกายก็กินเพราะว่าเครื่องเราก็มีเนาะ ข้อยก็ลืมคิดพ้อแต่ละว่ามี ลูกซื้อให้ตั้งแต่หอบมาแต่เมืองไทยพู้น ทำไมไฟไม่เข้า double check เพิ่นว่าเฮ้ยมันกำลังชาร์จ กดบ่เข้าสิถามหาแต่อันนี้เนาะ ต้องรอสักพักหนึ่งบ่คะ อย่าบอกนะว่าใช้ไม่ได้กูจะฟาดทิ้งเลยนะนี่ มัน double check จังได๋ล่ะคะพี่น้อง เบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ เสียบไปคือมิดคือจังผีตายซากแท้ สิได้เลียบ่นี่ แนวใดคะ แนวใดคะ มาสิคะ ไฟเต็มอยู่นี่ เขียวแลมๆอยู่มันคือบ่เข้า โอ้ย อันนี้มันไว้สำหรับเรากดบึบบึบบึบให้มันปั่น เบิ่งกันน่ะ ปึกกว่าเมียน้อยเนี่ยก็สิบ่มีแล้วเนาะผู้ใดก็ได้ มันต้องชาร์จให้ไฟมันเข้าก่อนแม่นบ่ มีบ่ล่ะภาษาไทยนั่น ป๊าด ป๊าดปูดปีด อ๋อ มันทอดได้เหรอ อ๋อ นี่ไงใบมีดมัน ปึกกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วเนาะ โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวดูซิถ้าได้ก็จะได้แบบพกพา เวลาเขาอยากก็หั่นๆไว้เขาก็ปลืดปลืดปลืดเนาะ อืมเว้ยใช้งานได้หรือบ่บุ เบิ่ง แบตเตอรี่ลิเธียม สองพัน โวลต์ กระแสไฟขณะใช้งาน ห้า เอ ความเร็วรอบ ความเร็ว รอบต่อนาที สองหมื่นสองพัน มอเตอร์ชนิดแรง สามจุดเจ็ด โวลต์ ความจุ สามจุดห้า มิลลิกรัม กระแสไฟขณะใช้งาน ห้า เอ มึงมีหม่องใส่ถ่านอีกติเบิง กูงึดอีกแล้วเนาะบัดนี้ พี่น้องเอ้ย โอ้นี่ไฟกำลังขึ้น มันต้องเสียบไว้โดนๆมันจังแดง เบิงบาดเทื่อนี้ยามเดินทาง แบตเตอรี่ก็มีแล้วแม่นบ่ล่ะ เบิง ซัดไปก่อน เบิง เบิงมึงสิได้กินบ่ ปึกกว่ากูนี่ก็สิได้เติบอยู่เนาะ กูก็ปึกหามึงแต่เนาะ โอ้ ปั่นแครอทได้ ปั่นแอปเปิลได้ พอดีแม่น้อยซื้อแอปเปิลเขียวมากับ เอ่อ พริกเขียว พริกหวานสีเขียว แล้วก็ซื้อส้มมา ตายละไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น มีอยู่เฮือนตั้งดนตั้งนานก็ไม่ไซนะ เพิ่งมากระเติกกระตากพะโบพะเวนี่ เสียบปลั๊กไฟได้แล้วพี่น้อง ปึกกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้วบัดนี้เบิ้งหลอดไฟเต็มบัดนี้ เดี๋ยวเฮาไปปั่นเครื่องมันจะใช้ได้จริงหรือไม่ มันต้องพิสูจน์ เดี๋ยวชาร์จแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ